การต้มถั่วเขียวน้ำตาลสูตรทำง่ายๆประหยัดเวลา มีคุณค่าทางอาหาร เป็นเมนูที่ทั้งอร่อย และมีประโยชน์ และหลายๆคน เคยลองทำทานมาแล้วมีปัญหาอยู่ที่ว่า ถั่วเขียวต้มนานกว่าจะสุก เรามีวิธีการทำ ดังนี้ ขั้นตอนที่1ล้างถั่วเขียวให้สะอาด ขั้นตอนที่2นำถั่วเขียวมาแช่น้ำ ให้ถั่วเขียวพอง ขั้นตอนที่3นำถั่วเขียว มาต้มพอน้ำเดือด หมั่นช้อนฟองออก และใช้ไฟอ่อนต้มพอถั่วสุก ขั้นตอนที่4เติมเกลือ ลงไป ครึ่งช้อนชาโดยประมาณ ขั้นตอนที่5เติมน้ำตาลทราย พอหวาน แล้วแต่ชอบ หวานมากหวานน้อย ต้มจนถั่วเปื่อย ดีแล้วจึงยกลง ไม่รู้แหละ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดตอบรับสมาชิกด้วยนะครับ